ฟิลเตอร์เวอร์มาก อันนี้ได้ยินไหมคะ สวัสดีค่ะ อยู่ร้านล้างฟิล์มระบีม อันยอง ตอนนี้มีเสียงพูดยังคะ จะไม่ใส่ฟิลเตอร์แล้วนะ อันนี้มีเสียงไหม เขาดาวที่ไหน เขาดาวที่เชียงใหม่นะคะ เที่ยวไหน ตอนนี้อยู่ร้านล้างฟิล์มค่ะ เอาฟิลเตอร์นี้ได้ยินไหมคะ แต่ว่ามันปลอมไปหน่อยแป๊บนึง นี่ ไม่กลับอุตรดิตถ์ค่ะ รอล้างฟิล์มอยู่ค่ะ เราจะลองเปลี่ยนฟิลเตอร์ พี่ออมได้แสดง อยู่ค่ะ อยู่เชียงใหม่ค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรด้วย เราต้องยังไง คือเคยสัญญาไว้ว่าจะไลฟ์ถ้าเปลี่ยนโทรศัพท์แล้ว แต่ว่า ไม่ว่าง ก็เลยยังไม่ได้ไลฟ์ค่ะ ก็เลยเพิ่งมาไลฟ์ตอนนี้ ว่างพอดี แอดมินบอกว่ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับทุกคน ทุกคนไปดูกิจกรรมที่บ้านได้นะคะ พี่ออมรอล้างฟิล์มอยู่ค่ะ แอบเกรงใจเขานิดหน่อย ก็เลยพูดเสียงเบานิดนึง สู้ๆนะคะ ให้กำลังใจสอบนะ สู้ๆค่ะ วงการอะไร พระเครื่องเหรอ เข้าวงการอะไร พี่ออมคิดว่าพี่วอแกล้งคนเก่งไหมคะ แกล้งเก่งค่ะ คนดูประมาณนี้แบบตอบง่ายจัง ตอบสบายดี เมื่อก่อน ตอบไม่ทัน จะเจอพี่ออมเป็นยี่หว่าไหมคะ เจอค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ พี่ออมเรียนคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะแต่จบแล้วแล้วก็ไม่ทำงานเทคนิคการแพทย์ ก็ถามว่าเข้าวงการได้ไงใครจะไปรู้ว่าเข้าวงการไหนบวปฟกจริงไหมไม่รู้นะคะไม่พูดดีกว่า5คนที่มีจำนวนการแท็กสตอรี่หา พี่ออมมากที่สุดรอรับของขวัญจากเราเองได้เลย เชียงใหม่วันนี้หนาวค่ะแต่ว่าตอนกลางวันก็แอบร้อนนิดหน่อยค่ะคนเยอะ ใช้น้ำหอมอะไรถ้าเป็นวันนี้ฉีด SI สีแดงของ Giordano ค่ะ Giordano Armani ไม่ได้ดูพี่อ้อมไลฟ์นานมากใครคือพี่อ้อมก่อน ไม่ได้ไลฟ์นานมากเพราะว่าเราบอกแล้วว่าโทรศัพท์เก่าเราแบบโคตรแย่มันก็เลยแบบว่า เวลาไลฟ์แล้วมันจะร้อน ชอบผมทรงนี้มากเลยตอนแรกเราเฟลมากตอนทำผมทรงนี้แต่ว่า เรามีวิธีทำให้มันดูดีแล้วก็คือแบบนี้ อวยพรปีใหม่มันยังไม่ปีใหม่เลยอะเดี๋ยวค่อยปีใหม่แล้วค่อยอวยพร
คุณโทนี่เหรอ คุณโทนี่เหรอ
ดีจังคุยง่ายมากเลย เว้ยลิฟ ลิฟ คันหัวมาก ชวนคุยได้นะเพราะว่าเราแบบเราไม่รู้ว่าจะพูดอะไร สวัสดีครับ เราอยู่เชียงใหม่ครับ ตอนนี้เปลี่ยนโทรศัพท์แล้วค่ะเป็น12 Pro Max ค่ะ เชียงใหม่คนเยอะมากครับ เล็บสวย อุ๊ยขนตา แกมีขนตาตรงนิ้ว ขนตา Can you say Myanmar? Please say มิงกลาปา บา มิงกลาปา บ๊ายบายค่ะ ยังไม่ปีใหม่ จะไปอวยพรปีใหม่ได้ไง ฝากบอกบักเอมว่าเพื่อนๆคิดถึง เอมอยู่กับที่บ้านค่ะน้องกรณ์พี่กลับเชียงใหม่แล้ว ทุกคนนะคะ เราฝากไปฟังเพลงใหม่ของอัตตาด้วยนะคะ อัตตาเพลงชื่ออะไรนะ เวลาเสียใจพี่ move on ยังไง ก็ร้องไห้ไม่ให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ค่อย แบบให้มันหายเองอะ่ะ คือมันใช้เวลาละ มันแบบไม่มีวิธีแบบไม่มีทางลัดอะ่ะ ให้ปล่อยมันเสียใจไปก่อน เดี๋ยวมันแป๊บเดียวมันก็หาย 3 เดือน 5 เดือน 7 เดือน 10 ปีอะไรว่ากันไป ทุกคนคะ ไปฟังเพลงของอัตตาด้วยนะคะ เพลงเพิ่งปล่อยเลยค่ะ ชื่อวันอากาศดีๆที่ไม่มีเธออยู่นะคะ เหมาะกับบรรยากาศ สิ้นปีมากเลยนะคะ ถ้าใครยิ่งเหงาๆเศร้าๆอยู่นี่คือแบบ พี่ออมชอบสีรุ้งค่ะ สบายดีเอ้ยออม มื้อนี้ เอ้ยงามหลาย ขอบคุณมากๆครับ อยากตอบยังไงก็ไม่รู้อะถ้าขอบคุณเป็นภาษาลาวขอบคุณยังไงคะ
ของตัวที่ออกมาเมื่อกี้เขาชอบกันนี่เลย ขอถาม
Please show me your nail more. ยังไงเดี๋ยวเขาโชว์กันไงผู้หญิง ชื่อเพลงยาวมากใช่ <laughs> ยาวจริง น้องเซฟอยู่แพร่ตอนนี้จะมีโอกาสได้เจอกันไหมคะ ไม่น่าจะได้เจอค่ะ เพราะว่า เซฟมันไม่ได้มาเชียงใหม่ไง แพร่กับเชียงใหม่ก็ไกลกันอยู่นะ พี่ออมเป็นคนทุกที่เลยค่ะ พี่ออมได้พี่เบนซ์ได้อะไร พี่ไม่ได้พี่เบนซ์ <laughs> ไม่ พี่ออมพี่ทำสีผมเป็นสีฟ้า แต่ว่ามันเฟดเป็นสีเขียวๆฟ้าๆแบบนี้แล้วอะสวยไหม พี่ออมทำเล็บสีอะไรจะมีสีครีมสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองอุ้ยลิปหลุดอุ้ย อุ้ย ขอบใจหลายๆอ๋อขอบคุณ Your nail looks so cute. Thank you. พี่ออมพูดเหนือไม่ค่อยเป็นอ่ะ มันจะดูแย่อะมันจะดูแบบ เอาไว้พูดเล่นกับเพื่อนดีกว่า เริ่มตอบไม่ทันละพอบอกให้ถามนี่รัวกันใหญ่ มีวิธีเก็บเงินไหมคะ ก็เอาแบบว่าเงินไปไว้ในที่ที่เราแบบเอาออกมาใช้ยากนะคะ เช่นบัญชีฝากประจำหรือว่าเอาไปฝากแม่อะไรอย่างนี้ ผมสวยขอบคุณค่ะ พี่ออมทำจมูกไหมทำค่ะทำนานแล้วทำก่อนเข้ามหาลัยค่ะ แผนปีหน้าอยากทำอะไรล้างคะ ล้างได้หมดค่ะยกเว้นล้างจานพี่ไม่ชอบล้างจาน พี่ออมเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงได้ยังไงคะ จริงๆมันก็ไม่ถือว่าเข้ามาอยู่นะ ก็แค่แบบว่าพี่เล่นไปเรื่องเดียวเองเอาจริงตอนนี้ก็กำลังพยายามที่จะแบบ แคสงานอยู่ ปีหน้าพี่ออมแสดงซีรีส์ไหมคะ ไม่ค่ะ หมายถึงแสดงซีรีส์ไหม แสดงครับ spoil หน่อย ไม่ spoil ครับ เอาไปฝากแม่แล้วมันหาย <laughs> แล้วฝากใครได้บ้างอะที่จะไม่หาย พี่ออมได้เจอพี่เบนไหมคะ ไม่ได้เจอเลยค่ะ พี่ออมเป็นคนภาคอะไร ภาคกลางค่ะ เอ้ย ภาคเหนือค่ะ พี่ออมอยู่ร้านล้างฟิล์มค่ะ ชื่อ Point and Shoot ค่ะ เราเริ่มอ่านไม่ทันอีกแล้วอะ
สวัสดีค่ะ จริงไม่พอเลย
ใช่ร้านฟิล์มใช่ไหมครับ
เปลี่ยนฟิลเตอร์กันไหม
มาซื้อฟิล์มเหรอ
ใช่ครับผม
ฟิล์มสีเดียวเหลือแต่ product Awesome นะคะ
เหลือแต่อะไรนะ
Product Awesome
พี่ออมชอบแต่งตัวทุกแนวค่ะ
ISO 400
อ๋อ
คือเพราะว่าตอนนี้ฟิล์มสีหมดเลยเหลือแบบแล้ว
350 บาท
เพราะว่าเราจะเป็นฟิล์มขาวดำ
เอานี้มา
พอดีน้องเขาแนะนำมาครับผมไม่เคยมาที่นี่เลย
พี่ออมเรียนจบจากคณะอะไร เรียนจบจากคณะเทคนิคการแพทย์สาขากายภาพบำบัดค่ะ ปากตุ๋ยมากเลยเนี่ย
ตัวหน้ากลายเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ งั้นเป็นแบบเดียวเนาะ
น่ากลัว
จะเป็นขาวดำ
แล้วถ้าขาวดำนะครับ
ยั่วดีเอานี้ พี่ออมชอบฟังเพลงอะไร ชอบพี่ฟังแบบว่าพี่ไม่ค่อยแบบ มีแนวที่ชัดเจนอะพี่ฟังทุกเพลงเลยแต่พี่เคยบอก
อันนี้มีโฟมรอง
เคยตอบใน story ไปแล้วนะคะว่าชอบเพลง
อ๋อถ้าสมมุติว่า
วอร์มนะคะไปหาฟังได้
ล้าง เปลี่ยนใช่ไหมล้าง คือ คือพอดีผมเพิ่งไปค้นกล้องมาเนาะ <laughs> กลับมาลองลองมาเสพอารมณ์ฟิล์มอีกทีหนึ่งก็เลยถามน้องเขาก็แนะนำ
พี่ออมชอบกล้องฟิล์มมากกว่ากล้องดิจิตอลหรือเปล่าคะ
ที่
เราไม่ได้
เป็น half frame ครับ
ชอบอะไรเป็นพิเศษอะค่ะแต่คิดว่าแต่ละอย่างมันก็มีเสน่ห์ต่างกัน
อือฮึ อ๋อแล้วไม่รู้ค่าล้างกับค่า
กล้องธรรมดามัน ก็ง่ายดีอะแต่ว่ากล้องฟิล์มมันก็แบบคลาสสิกแบบว่ามันต้องรอมันต้องแบบมันดูรูปไม่ได้อะไรเงี้ย
สแกนใช่ไหม ไม่
มันน่ารักดี
ไม่ว่าจะเป็น full frame หรือ half frame ก็ราคาเดียวกันถูกไหมครับ
พี่ออมได้เจอพี่พอไหมคะเจอบ้างค่ะ สูงร้อยพี่สูง 165ค่ะ
อ่าฮะ
อยากได้ฟิลเตอร์จังเดี๋ยวเล่นแล้วก็คอยมา
อ๋อ
save นะ
ก็120 บาทล้างพร้อมสแกน120 บาท ความละเอียดเท่าไหร่อะครับ
ขอกำลังใจทำการบ้านหน่อยค่ะตั้งใจทำการบ้านนะคะ
อะไรนะ
ทุกคนนะคะแอดมินมาอีกแล้วนะคะเราจะประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงว่าไปเล่นกิจกรรมของ
ความละเอียดเหรอคะ ถ้า ถ้าไซส์ L ปกติจะ 6 ล้านค่ะ
บ้านเราได้นะคะ ก็คือ
ถ้าไซส์ XL จะ
ถ้าใครแท็กเรามาทั้งปีเนี่ย
ก็คือไซส์ L จะขยายใหญ่ได้
แบบเยอะที่สุดก็จะได้ของรางวัลไม่ใช่ของรางวัลเป็นของขวัญจากเรา
ไซส์ XL จะขยายใหญ่ได้
อ๋อ ถ้า
ปัดมาเหรอ
XL เท่าไหร่อะครับราคา
160
160คือล้างพร้อมสแกนเนาะ
ค่ะ
คิดถึงเหมือนกันนะคะพี่ออม
แต่ว่า
what do
แต่ว่าถ้าคู่ผมเอาไป
you want to do in
แบ่งเองก็ได้
ถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อแบบรวมล้างไปลูกค้าจะเพิ่มอีก40 บาทค่ะ
อ๋อ
ถ้าเพิ่มจะเป็น
Don't plan yet
XL นะ คะ
เพิ่มอะไรนะ
ถ้าจะเพิ่มเป็น XL จะเพิ่มอีก
ตอนนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อเพิ่มอีก
40
ค่ะ
40 บาท
บาทแต่ว่าถ้าไม่เพิ่มก็จะเป็นไซส์ L ก็ไม่ต้องเพิ่มราคา
น้ำหนัก 45 ค่ะ
ถ้าสมมติเป็น เขาเรียกเลยนะขาวดำนะครับใส่ด้วยกันปะ
ขาวดำมาแล้วแต่ตัวค่ะว่าลูกค้าจะ ซื้อตัวไหน
เดี๋ยวอีกประมาณ5 นาทีเราจะไปแล้วนะคะ
ราคาก็จะแตกต่างกันไป
ตรงนี้เขาเริ่มดังแล้ว
แล้วก็ต่างกันที่ ISO แล้วก็ยี่ห้อของฟิล์มด้วย
แล้วก็มีลูกค้าก็เกรงใจเขา ตอนแรกเขาไม่มีลูกค้า
อันนี้ขาวดำมีตัวไหนบ้างครับ
มีทั้งหมดที่โชว์เลยค่ะ
อืม
ขาวดำ
อันนี้คือการสแกนใช่ไหมครับ
อันนี้เครื่องสแกนค่ะ
มันสแกนเองอัตโนมัติเหรอครับ
อ๋อ
คือขอโทษทีนะพอดีผม คือตอนหลังผมดูแบบดิจิตอลอย่างเดียว
อ๋อสักครู่นะคะ
<laughs> ผมก็เลยสงสัย อยากรู้
อยากเข้าบ้านค่ะ ไปที่ IG บ้านได้เลยนะคะ
400ขาวดำตัวไหนครับ
ออมสินแลนด์นะคะ พี่ออมได้เรียนคณะเดียวกันกับพี่พร้อมพร้อมเรียนอะไรวะ วิศวะไม่ใช่ค่ะ พี่ออมอยากทำอะไรในปีนี้คะก็คง มันเหลือแค่วันเดียวค่ะ คงจะเป็นแค่เขาดาวน์แล้วค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คิดถึงพี่หวาเราก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะจ๊ะ
อันนี้จะเป็น T-Max 400ค่ะ
นี่เรามีอันนี้
ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเปิดพวก HP5 ให้ดูนะ
พี่ออมอยากทำอะไรครั้งสุดท้าย ก่อนพี่ใหม่ขอก่อนปีใหม่ ก็
อันนี้จะเป็น HP5
ไม่ได้ไม่รู้อ่ะ
จะเป็นแบบนี้
ก็คงจะเขาดาว ถามหลายรอบแล้วนะ กลรักลูกพี่รุ่น กลรักเต็มมีไหม
แต่
มี
ไอตัว XP2 จะล้างกับเครื่อง
พี่ออมดูแลหุ่นยังไงคะไม่
ถ้าไม่งั้นต้องรอประมาณ
มันไม่ได้ดูแลเลยอะค่ะ
7 วันค่ะรอบล้างขาวดำ
ก็น่าจะเป็นระบบเผาผลาญดีตอนแก่ก็อาจจะอ้วนไม่รู้เหมือนกัน
นี่จะเป็นเครื่องสแกน
เขินเขาแล้วเนี่ย แต่ยังอยากคุยด้วยอยู่
คือว่า เวลาเราล้างออกมาก็คือ
เนี่ยค่ะ
USB มันจะมี
ถ้าเขาทำให้เรารู้สึก
ตัวเนี้ยอยู่ข้างใน
รักควรทำไงคะก็รักเขาไปเลยค่ะ
แล้วมันจะไม่ขึ้นภาพถ้าเราไม่เอาไปล้างมันลงน้ำยา
ใช่ใช่ไม่ค่อย
เราก็ต้องเข้าเครื่อง
ไปแล้วนะ
เข้าเครื่องล้างแอร์ประมาณ10 นาทีถึง15 นาที พอล้างออกมาเสร็จปั๊บก็จะเป็นตัวแบบนี้
HP
พอมาเป็นตัวแบบนี้เสร็จแล้วก็เข้าเครื่องสแกนเครื่องก็จะสแกนออกมาว่าภาพมันเป็นสีไหนแล้วก็จะขึ้นให้ดูตรงหน้าจอ
แล้วก็ทำ negative
พอเสร็จแล้วมันก็จะ ไป เราก็จะเอาไฟล์ภาพอะค่ะลงไว้ใน Google Drive แล้วก็ส่งให้ลูก
อ๋อ